เมื่อกี้ที่พูดถึงว่า คือตั้งแต่ที่ผู้กำกับโจ้เข้าเรือนนอน นะครับจนกระทั่งเกิดเหตุเนี่ย กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพตลอดเวลานะครับไม่มี ผู้ใดที่จะเข้าไปในห้องควบคุมของผู้กำกับโจ้ นะครับแต่เพียงแต่ว่ากล้องวงจรปิดเนี่ย เรา ติดไว้เพื่อที่จะดูแลการทำงานของเจ้าหน้าที่ดูในเรื่องของความมั่นคงปลอดภัย ไม่ได้ไปติดในเรือนนอนหรือว่าในห้องนอนเพราะว่าเป็นสิทธิมนุษยชนที่เราต้องดูแลเขาด้วยนะครับแต่ ยืนยันว่าไม่มีใครที่จะเข้าไปห้องผู้กำกับโจ้นะครับอันนี้ยืนยัน
มาตรการที่ทางเรือนจำมีเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของสิ่งของที่คาดว่าคนผู้ต้องขังจะเอาไปทำร้ายตัวเองมาตรการตรงนี้มันเป็นยังไง
คือถ้ามาตรการเนี่ยสิ่งของต้องห้ามสิ่งของที่จะ นำไปสู่การก่อเหตุเนี่ยเราเข้มงวดอยู่แล้วนะครับแต่เรื่องของ ผ้าที่ใช้ในการผูกเหตุเนี่ย ในการผูกคอเนี่ยเราเป็นการอนุโลมนะครับผ้าผืนเล็กๆไม่ได้ผืนใหญ่เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนด้วยนะครับก็ต้องใช้ผ้าในการที่จะซับเหงื่อหรือว่าซับกรณีที่เกิดเหตุการณ์ร้อนขึ้นมานะครับก็เราอนุโลมไม่ใช่เฉพาะผู้กำกับโจ้นะครับอนุโลมให้คนอื่นด้วย
แต่โดยเฉพาะในเรื่องของที่ผู้กำกับโจ้เป็นโรคจิตเวชเนี่ยและมาตรการเนี่ยมันไม่มีคนดูแลใกล้ชิดเหรอทำไมต้องปล่อยให้ไปอยู่คนเดียว
นะครับ ก็มีการให้ยาตลอดเวลานะครับแล้วก็มีการไปรักษาที่โรงพยาบาลตามอาการตลอดเวลานะครับแล้วก็มีการจ่ายยาตลอดเวลา
แต่ถามว่าเขาอยู่คนเดียวใช่ไหมตอนที่เขาตาย
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมไม่มีเพื่อนผู้นักต้องหาอยู่ด้วยในเมื่อรู้ว่าเขาเป็นจิตเวชมาตรการป้องกันไม่มีตรงนี้เหรอ
คืออย่างนี้นะครับก็ในกรณีที่เขาป่วยนะครับ เหตุที่หนึ่งก็คือ ผู้กำกับโจ้เนี่ย มีความประสงค์ที่จะอยู่คนเดียวเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขามี ความมั่นใจและรู้สึกว่ามันมีลักษณะที่ ไม่ต้องปะปนกับผู้อื่นนะครับและประการที่สองก็คือ เจ้าที่เวรก็จะมีการตรวจเดินเวรตลอดเวลา นะครับเดินเวรตลอดเวลา แล้วขณะที่เกิดเหตุเนี่ยขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังเอายาไปให้ทานเนี่ยก็ปรากฏว่า ก็เรียกนะครับก็ต้องเรียกแล้ว ก็มันไม่มีเสียง นะครับไม่มีเสียงตอบรับ ก็เลย สังเกตเข้าไปก็ปรากฏว่านิ่งเงียบนะครับพอนิ่งเงียบเสร็จก็ได้มีพยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับแต่ว่าก็ไม่ทันนะครับ
นอกจากตัวผู้กำกับโจ้แล้วครับแล้วก็ผ้าอื่นๆนะมีสิ่งของอะไรอยู่ในห้องอีกบ้าง
ไม่มีครับ ครับไม่มีครับ
ห้องที่ขังเนี่ยปกติต้องขังกี่คนนะครับ ห้องที่ผู้กำกับอยู่อะครับ โดยปกติจุได้กี่คน
ปกติก็ประมาณ 4-5 คนครับ 4-5 คน นะครับ
ห้องนี้ถือว่าเป็นห้องขังที่ คนกระทำความผิดไปอยู่หรือเปล่าครับ
อยู่ครับอยู่ครับ
เป็นหมายความว่าเขาเจตนาที่จะไปขอ หรือว่าทางเรือนจำแยกเขาไปอยู่เองครับ
เขาเจตนาอยู่เองครับเขายืนยัน
เขาให้เหตุผลว่าอะไรฮะ
เขาต้องการที่จะอยู่คนเดียวก็คือเขารู้สึกเขามั่นใจกว่าอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่อยากปะปนกับผู้ต้องขังคนอื่น
จะประเมินนะครับปล่อยอยู่คนเดียวได้ฮะ
ก็คือเรามีการที่จะดูแลในเรื่องของการให้ยาอยู่แล้วนะครับ
เราประเมินปล่อยอยู่คนเดียวได้เนี่ยปล่อยอยู่คนเดียวได้แบบเราลำพังเนี่ย
ก็ประเมินแล้วว่ามันไม่มีเหตุที่เขาจะก่อเหตุแบบนี้ครับ
อย่างเมื่อวานตอนบ่าย
รายละเอียดเดี๋ยวผมให้โฆษกเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับรายละเอียด
นอกเหนือจากเป็นโรคจิตเวชแล้วผู้กำกับโจ้เป็นโรคอื่นไหมที่ขอไปอยู่คนเดียวอ่ะ
แต่ต้องให้ทาง โฆษกนำเรียนนิดหนึ่งครับรายละเอียด
ยังมีแบบว่ารอยฟกช้ำหรือบาดแผลตรงอื่นไหมครับ ที่ก่อนเสียชีวิตนะ
ไม่
เขากำลัง
กำลังชันสูตรอยู่ครับกำลัง
เดี๋ยวให้หมอ
ลักษณะการผูกเนี่ยผูกยืนผูกห้อยหรือว่าผูกนั่งกับพื้นแล้วถ่วง อธิบายเพิ่มเติมหน่อย
ไปที่ประตูครับหมายถึงว่าในเรือนจำก็จะมีประตูใช่ไหมครับ และประตูก็เป็นประตูเหล็ก นะครับเป็นประตูเหล็กแล้วก็ใช้ ผ้าเนี่ย ผูกอยู่ระดับ น่าจะประมาณระดับ หน้าอกครับ
และนั่งเหรอฮะ
เขาไม่สังเกตกันเลยครับว่ามีคนผูกคอ
ห้องมิดชิดครับ มิดชิด
ตัวล้อเป็นลักษณะของการนั่งผูกใช่ไหมครับ
นั่งหรือยืนหรือห้อย
ห้อยครับ ห้อยก็คือห้อยขาติดพื้นอ่ะ
นั่งถ่วง
ขาติดพื้น
คือนั่งผูก
นั่งผูกครับ คือห้อยครับ
ทิ้งถ่วง
ใช่ครับ ก็ประมาณหน้าอกครับไอผ้าอยู่ประมาณหน้าอก
ผมขออนุญาตถามเรื่องผ้าหน่อยสิครับว่าผ้าขนหนูมันเป็นลักษณะ
นะครับ
เดี๋ยวให้ผบ.
แต่ให้ผบ.นำเรียนครับเพราะว่าผบ.จะเป็นผู้ดูแลเรื่องนี้ครับ
ขออนุญาตครับ สอบถามเรื่องผ้านะซึ่งเรา
เสียงให้ดัง
เรื่องผ้าเนี่ยเราอนุโลมให้ในช่วงอากาศร้อนซึ่งเป็นผ้าผืนเล็ก ซึ่งผู้ขังทุกคนเนี่ยได้ รับการปฏิบัติเหมือนกัน ก็โดยการผูกเนี่ยนำเรียนว่าไม่ได้ยืนผูกเป็นการ นั่งห้อยก้นยืดขาไปข้างหน้าทำนองนี้นะเพราะว่าจุดที่ไปดูเนี่ยมันต่ำมันเท่าที่บอกว่าประมาณแค่อก
เล็กนี่เล็กถึงขั้นที่ใช้ ในการผูกคอแล้วไปเกี่ยวกับกรงได้เลยเหรอครับ
อันนั้น ทางกรรมการตรวจสอบสถานก็ได้ดูแล้วนะว่า ก็เป็นไปแล้วในภาพที่เห็นนะฮะในสิ่งที่เห็น
พอจะอธิบายถึงขนาดผ้าได้ไหมครับว่าผ้าขนาดไหน
คืออย่างเงี้ยฮะคือที่คำถามทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวจะมีวิทยาศาสตร์หมดเราจะมีการเก็บ DNA ที่ผ้าก็เดี๋ยวขอเวลาให้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ไป
ขอย้อนกลับไปเมื่อวานนะตอนบ่าย 3ว่ามีการสอบวินัยเรื่องความกระด้างกระเดื่องในเรื่องของการควบคุมตัวครับมันย้อนกลับไปเมื่อเหตุการณ์ มกราคม68นะครับที่มีปัญหากับทางด้านผู้คุม
เมื่อวานไม่มีการสอบครับไม่มีการสอบ
ที่บอกว่ามีอาการจิตเวชนะครับแต่ก่อนในตัวของอดีตผู้กำกับโจ้เคยมีปัญหากับเพื่อนร่วมในเรือนจำไหมครับ
เรื่องอาการจิตเวชเนี่ยนะฮะไม่มีใครบอกว่าเป็นนะฮะมีแต่คุณหมอ บันทึกผมอ่านว่าเป็นanxiety disorder คือเรื่องของความวิตกกังวลและความเครียด
แล้วเคยมีการกระทบกระทั่งกับเพื่อนในเรือนจำไหมครับ
เคยมีการกระทบกระทั่งกันเมื่อเดือนมกราซึ่งเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วแล้วก็ มีการดำเนินการสอบข้อเท็จจริงตามที่ท่านได้รายงานไปแล้ว
ถึงขั้นไหนที่กระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมเรือนจำด้วยกันเนี่ย
เป็นการคำพูด
ไม่ได้มีการทำร้ายร่างกาย
ไม่มี
ทำร้ายร่างกาย
กับนักโทษด้วยกันเองหรือว่าผู้คุมครับ
ผู้กำกับโจ้อ้างว่าถูกควบคุมทางร่างกายซึ่ง กรรมการสอบ เบื้องต้นเนี่ยนะ ยังไม่พบข้อเท็จจริงขนาดนั้น
แล้วเรามีการย้ายแดนอะไรไหมครับ
เราแยกกันนะแยกกันเลย
ตอนมีเรื่องย้ายแดนหรือเปล่าหรือยังไม่ย้าย
ย้ายครับ
ย้ายจากแดนไหนครับ
ย้ายจากแดน7เดิมมาอยู่แดน5
ผืนเดียว
สังเกตด้วยสายตาเมื่อกี้ก็ช่วงขนาดนี้ ประมาณสัก30-40 เซนที่ผม ใช่พระจำ ให้จัดให้เป็นสวัสดิการผู้ต้องขังทุกคน
เขาแยกไปอยู่คนเดียวเนี่ยครับในห้องนั้นนะครับตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
เรื่อง ย้ายไปอยู่ที่นั่นเนี่ยประมาณ2 เดือนที่แล้ว ประมาณ2 เดือนที่แล้วส่วนจิตเวชเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าไม่มีใครบอกว่าเป็นจิตเวชมีแต่วิตกกังวลและก็เครียดยาที่แจกก็เป็นยาคลายเครียดเป็นยาให้นอนหลับ
สรุปแล้วไม่ได้เป็นผู้ป่วยจิตเวช
ผมสรุปไม่ได้ครับ
มาตรการในเรื่องของผู้ป่วยจิตเวชกับเรือนจำเนี่ยในการดูแลต้องทำยังไง
ถ้าเป็นผู้ป่วยจิตเวชจริงๆนะฮะมันก็ต้องดูแลใกล้ชิดแต่อันเนี้ย เราได้ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ราชทัณฑ์ก็ได้ประเมินระดับหนึ่งว่าเป็นคล้ายๆว่ามีความวิตกกังวลความเครียดไม่ได้บอกเป็นเซ็กซิก
ที่ผ่านมา
เขาเคยถูกทำร้ายร่างกายในเรือนจำไหมคะเพราะว่ามันมีผล ของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ออกมาบอกว่ามีรอยฟกช้ำจากของแข็งไม่มีคม ที่เอาเป็นใบแจ้งความไป
อันนั้นเป็นหลักฐานที่ นายแพทย์ของกรมราชทัณฑ์ออกให้เองว่ามีรอยฟกช้ำที่บริเวณ ชายโครง ประมาณ2 เดือนที่แล้วแล้วก็ การฟกช้ำนี้เกิดจากการกระทบของแข็งซึ่ง รักษาไม่เกิน3 วันก็จะหายอันนี้
การกระทบของแข็งกับเจ้าหน้าที่หรือเปล่าเพราะว่าในส่วนของทางมารดาหรือญาติเนี่ยระบุว่าเป็นการกระทบของแข็งกับเจ้าหน้าที่
เรื่องนี้เราได้ทำการสอบข้อเท็จจริงอยู่
ที่ผ่าน
สอบแล้วหรือยัง
สอบแล้วครับ
และผลเป็นไง
ตอนนี้ ยังไม่ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ทำหรือว่าใครทำเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ปฏิเสธการทำ
ตัวเจ้าหน้าที่คู่กรณีของผู้กำกับโจ้ครับได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบและมีการให้ข้อเท็จจริงอย่างไรบ้าง
อันนี้อยู่ในสำนวนการสอบอยู่แล้วครับ เป็นรายละเอียดฮะ
คณะกรรมการของราชทัณฑ์เอง
ครับ
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหน่วยงานอื่นเลยใช่ไหม มันจะเข้าข่ายการฮั้วกันไหม
อันนี้คงไม่ได้เลย
คืออย่างเงี้ยคือการเสียชีวิตครั้งนี้ เราจะมีคณะกรรมการที่จะเรียกว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทรมาน ก็จะเอาเรื่องเข้าคณะกรรมการนี้ด้วยนะครับก็ยืนยันว่าเราจะให้ความเป็นธรรมแต่หลักฐานเบื้องต้นไอ้เรื่องเหตุการณ์เก่าอะไรต่างๆเนี่ยกระทรวงก็จะตั้งกรรมการระดับกระทรวงมาด้วย นะครับ
ที่ผ่านมาทางผู้เสียชีวิตเคยมี การกระทำในลักษณะนี้ไหมครับหรือพยายามที่จะผูกคอเนี่ยครับ
อันนี้ไม่ทราบรายละเอียดนะฮะคือเดี๋ยวว่ากระทรวงก็ในเรื่องนี้จะให้ความเป็นธรรมแต่ว่าเท่าที่มาตรวจเบื้องต้นเนี่ย คือก็ เรา ทางกล้องทางอะไรไม่มีใครเข้าไปในช่วงที่เขาอยู่แล้วก็มีเวรเนี่ยเข้าไป2รอบแล้วรอบหลังเนี่ยก็คือต้องการจะไปให้ยาเขาต้องกินยาประจำทุกวัน แล้วพอเข้าไปปรากฏว่า เขาเนื่องจากว่ามันมีกุญแจต้องมาเบิกข้างนอกเนี่ย ก็สอดเข้าไปก็ไม่หือไม่อือก็ไป เอามือเอื้อมไปก็พบว่ามีการนอนก็เรียกคนไปหลายคนทั้งหมดได้มีในกล้องวิดีโอหมดครับ คือยังไม่มีเหตุอย่างอื่น นะครับ
การตรวจสอบต้องใช้ระยะเวลาไหนเราขีดเส้นให้เร็วที่สุดนี่คืออะไรบ้าง มีวางประเด็นไหนบ้าง
ถ้า สิ่งที่ชัดเจนที่สุดต้องรอผลการชันสูตรพลิกศพนะถ้าชันสูตรศพแล้วก็ตรวจ DNA ที่ผ้าถ้ามีที่ผ้าถ้ามี DNA คนอื่น วันนี้ไม่มีใครจับก็ดูอันนี้มันเป็นเรื่องไม่ยากนะฮะแล้วก็
เป็นไปได้ไหมที่ทางรัฐมนตรีจะเปิดเผยวงจรปิดลักษณะ ความโปร่งใส
โดยปกติเราก็จะเปิดเผยอยู่แล้วแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะให้กับญาติซึ่งวันนี้ญาติก็คงได้ดูอยู่แล้วก็มันจะมีกล้องอยู่แล้วนะ
ท่านคะห่วงเวลาตอนที่ผู้กำกับโจ้เข้าไปในห้องจนเจ้าหน้าที่ไปเจอตามกล้องอะค่ะห่วงเวลามันประมาณช่วงยังไงบ้างอะคะ
อันนี้ต้องขอรายละเอียดจากคนไปเจอ <laughs> น่าจะ2 ทุ่มกว่านะฮะคือเวลาเขาเข้านอนสัก4 โมงแล้วก็2 ทุ่มกว่า คืออาจจะมีเจ้าหน้าที่ไม่ไปให้เจ้าหน้าที่ชี้แจงแล้วกันนะ
สรุปแล้วการตายของผู้กำกับโจ้ก็คือตายตอนนอนช่วงเวลานอนของเรือนจำ
ครับครับ
ใช่ไหมฮะ
ที่รายงานมาก็คือเป็นการฆ่าตัวตาย
ท่านผอ.พออธิบายพฤติกรรมของผู้กำกับขณะที่อยู่ที่นี่ได้บ้างไหมครับว่ามีพฤติกรรมเป็นยังไงลักษณะนิสัยเป็นยังไงครับ
มี
พยาน
ไม่แบบมีใคร
พอจะอธิบายตรงนี้เบื้องต้นได้ไหมครับ
คือจะให้ พฤติกรรมเนี่ย ถ้าพูดไปมันเกิดความสูญเสียกับคนที่ไม่ได้ตอบคำถามนะคือตอนนี้ขอให้พิสูจน์ก่อนนะแล้วก็ผบ.เรือนจำนี้ก็เพิ่งย้ายมา ในเหตุการณ์เมื่อเดือนมกราเนี่ยผบ.เรือนจำเป็นผบ.เรือนจำอีกที่หนึ่ง นะและเหตุการณ์นี้ก็ทราบว่ามีพนักงานสอบสวนเมื่อกี้ก็เจอพนักงานสอบสวนได้มาประสานงานเมื่อไม่กี่วันมานี้แล้ว ก็มีทางผบ.ก็บอกว่าเดี๋ยวจะนัดวันมาสอบก็ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนเลยนะก็เราก็เสียใจนะฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วจริงๆกระทรวงก็อยากจะเอาความจริงให้ปรากฏนะแล้วก็
เบื้องต้นอธิบายกับทางญาติเขาจนเข้าใจกันหรือยัง
อ๋อได้พบแม่เขาแล้วพบแม่พบ น้องสาวแล้วก็ พบกับภรรยาแล้วก็พบกับญาตินะ
เขายังเข้าใจ
ก็พ่อแม่เขาก็ เขามีความเสียใจแล้วก็ได้บอกว่าเรื่องนี้จะให้ท่านปลัดลงไปดูแลจะให้ความยุติธรรมเต็มที่
ขั้นแรกนะครับ ผู้กำกับโจ้นะครับ นายทิติสันอุทนผลนะครับก็ขอกราบขอประทานโทษ ตัวของ ผู้ปกครองบิดามารดาของผู้เสียชีวิตอะครับในคดีที่ เกี่ยวกับยาเสพติดอะครับผมอันนี้เขากราบขอโทษด้วยนะครับผมมันเป็นเหตุอุบัติเหตุจริงๆนะครับผม ในส่วนของตรงนั้น แล้วในส่วนของเรื่องที่มีการเสียชีวิตเนี่ยนะครับ ทางญาติแล้วก็ทาง มารดานะครับของผู้เสียชีวิตเนี่ยของผู้กำกับโจ้เนี่ย ก็ยังติดใจนะครับในสาเหตุการเสียชีวิต แล้วก็ติดใจ แรงเหตุจูงใจครับผมในการเสียชีวิตของผู้กำกับนะครับผม ครับ
ติดใจยังไงฮะในการเสียชีวิตลักษณะ
ก็คือมีก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อประมาณ 14 มกราคม 2568 นะครับผมผู้กำกับโจ้ได้มอบอำนาจให้ทนายความไปแจ้งความร้องทุกข์นะครับ
ตัวท่านใช่ไหม
ใช่ครับผมไป แจ้งความร้องทุกข์ว่าถูกทำร้ายร่างกายนะครับที่สน.ประชาชื่นนะครับว่าถูกผู้คุมนะครับทำร้ายร่างกายนะครับ ต่อมาก็มีการตั้งเรื่องนะครับ จากผู้คุมว่าทางผู้กำกับโจ้เนี่ยนะครับ กระด้างกระเดื่องนะครับก็เลยมีการตั้งสอบวินัยกันในเหตุกระด้างกระเดื่องครับผม
สาเหตุที่ถูกทำร้ายในได้บรรยายในการแจ้งความไหม
สาเหตุที่ถูกทำร้ายนะครับมีตามเอกสารที่ทางญาตินะครับผมเขาได้ทำเอาไว้นะครับผม
เขาว่าไงบ้างฮะ
อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ทางผู้สื่อข่าวแล้วก็ผู้สื่อข่าวไปนี่แทนได้ไหมครับจะมีใบแจ้งความรายงานประจำวันแล้วก็ใบเห็น ทางแพทย์นะครับของโรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับว่ามีรอยฟกช้ำอะไรยังไงนะครับผมครับ
แจ้งความกี่ครั้งฮะ
ไปแจ้งความครั้งเดียวครับแต่ว่าก็มีทางญาติได้ไปร้องในส่วนอื่นๆด้วยครับทางด้านปปช.ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับกรมราชทัณฑ์ด้วยครับผม
จากที่เราเข้าไปแจ้งความและทาง
เรือนจำมีการชี้แจง
ไปแจ้งความแล้วพนักงานสอบสวนก็ได้เข้ามานะครับขอสอบสวนผู้กำกับนะครับผมครั้งแรกผู้กำกับว่าบอกว่าต้องการญาติและทนายความเข้าไปด้วยนะครับแต่ทางเรือนจำไม่ได้อนุญาต นะครับให้การสอบสวนครั้งที่สอง ก็มายื่นใหม่โดยระบุชื่อทนายและก็ญาติขอเข้า นะครับผม
เราได้ความว่าไง
ก็ ทางเรือนจำบอกว่าขอตรวจสอบก่อนนะครับในหนังสือมอบอำนาจว่าทางผู้กำกับได้เซ็นออกมาจริงหรือไม่ครับผมก็ไม่ได้สอบสวนอีกครับผม
พี่ทนายครับ
มีการระบุชื่อ คนทำร้ายเลยไหมเจ้าหน้าที่ชื่ออะไรมีการระบุเลยไหม
อ๋อมีในเอกสารครับผมนะครับแล้วไปแจ้งความอันนี้เดี๋ยวทางญาติเขามาให้ทางสื่อนะครับผมอันนี้นะครับผม
ตรงนี้ทนายมองว่า
คนที่ทำร้ายร่างกายอะค่ะ
มันเป็นสาเหตุของการที่จะทำให้ผู้กำกับโจ้ตายผิดปกติรวมทั้งญาติคิดอย่างนั้นใช่ไหม
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันมีเหตุที่นี้เกิดขึ้นมาครับผมก่อนหน้านี้
แต่เป็นการติดใจนะมันติดใจเรื่องอะไรล่ะ
ติดใจเรื่องสาเหตุการตายเกี่ยวกับ ผมไม่แน่ใจว่า ในการถูกแบบ ให้ยอมหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมหลายๆอย่างนะครับ
ใครยอมใคร
คือใครยอมใครอันเนี้ยก็คือ ทางญาติเขาแจ้งมานะครับผม ว่ามีการคุยเรื่องที่ถูก ไอ้เนี่ยครับทางวินัยอ่ะไอ้ถูกทางตั้งโทษวินัยกันอยู่ครับผมว่าจะเป็นแนวไหนอะไรยังไงครับผม
การขังเดี่ยวนี่คือเขาเจ้าตัวยินยอมนะครับหรือ
ไม่ได้ยินยอมครับผม
ไม่ยินยอม
ทนายช่วยอธิบายเรื่องนี้ให้ชัดเจน
ไม่ได้ยอมขังเดี่ยวอะ
อ๋อเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นตามคำสั่งของผบ.ครับผมว่าให้ถูกไปขังเดี่ยว
แต่การที่ทางเรือนจำแจ้งว่าทางผู้กำกับโจ้ขอยืนยันว่าอยู่ตัวเองคนเดียวอ่ะตรงนี้มันย้อนแย้งกับทางที่ผู้ทนายว่านะ
อันนี้ไม่ทราบเหมือนครับเพราะว่ามันไม่มีหนังสือครับผมว่าทางผู้กำกับได้เซ็นหรือได้อะไรยังไง นะครับ
แล้วทางผู้กำกับขอไปจริงไหม
อะไรนะ
ทางผู้กำกับทำหนังสือขอไปจริงไหมคะที่จะแยกขอขังเดี่ยวที่เห็นมีกระแส
ถ้ามีหนังสือก็ต้องมีลายเซ็นนะครับต้องมีอันเนี้ย
แล้วเขาแจ้ง
ไอ้ส่วนตรงด้านในอ่ะผมไม่ทราบจริงๆนะครับ
ทางญาติว่ายังไงบ้างคะเรื่องการขังเดี่ยว
ก็เขาแจ้งทางญาติว่าเขาถูกขังเดี่ยวครับผม
ถูกให้เอาไปขังเองไม่ได้สมัครใจไป
ใช่ครับเขาแจ้งทางญาติแบบนั้น
ติดวินัยเรื่องอะไรครับถึงถูกขังเดี่ยวเขาบอกนะติดวินัยเรื่องอะไร
ก็เรื่องวินัยอะครับผม
เรื่องอะไรครับว่าติดอะไรถึงถูกขังเดี่ยว
กระด้างกระเดื่องครับผม
นั่นก็เดือง
ใช่ครับผม
กับใครครับ
อ๋อเหมือนขัดคำสั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมนะครับ
กับผู้คุมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับนะครับโอเค
แนวทางที่แจ้งว่ายินยอมคือยินยอมอะไรเหรอคะ
ตัวญาติ
ครับ
ในเรือนจำเนี่ยมันมีการกักขังเดี่ยวเนี่ย กี่คน
โอ้อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันครับผม
ตัวญาติเคยบอกไหมครับเวลามาเยี่ยมว่าตัวของผู้กำกับโจ้เคยถูกทำร้ายร่างกายมาก่อน
ก็บอกครับผมก็บอกกับญาติอยู่แล้วครับผมใช่บอกกับญาติแล้วก็
หลายครั้งไหมครับ
ตัวญาติเองก็ไปแจ้งความร้องทุกข์ด้วย
รวมถึงบอกเรื่องการเป็นจิตเวชด้วยไหม
ไม่ได้บอกครับ ไม่ได้บอก
ญาติระบุไหมคะว่าผู้กำกับโจ้ไม่ได้เป็นจิตเวช
ญาติบอกว่าไม่ได้เป็นครับผมเพราะว่าถ้าเกิดปกติเห็นเขาบอกว่าจะต้อง ไปอยู่ในเรือนพยาบาลฮะถ้าเป็นโรคตามนี้นะครับผม
แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าทางผู้กำกับโจ้เนี่ยมีอาการจิตเวชลักษณะกังวลเครียดชอบทำร้ายตัวเองอะไรเงี้ย
โอ้อันนั้นไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมอันนี้เป็นจากเจ้าหน้าที่นะครับ
ทนายครับในระหว่างที่ผู้กำกับถูกจำคุกอยู่ในนี้ครับได้แจ้งกับญาติไหมครับว่าเจ้าตัวป่วยเป็นโรคอะไรบ้าง
ได้แจ้งแค่ เกี่ยวกับอุบัติเหตุนะครับแล้วก็การนอนไม่หลับอะไรแบบนี้ครับผม
ขนาดผ้าไหมครับว่าขนาดผ้า
อ๋ออันนี้เป็นพยานหลักฐานนะครับอันนี้ก็ต้องไปดู
ลักษณะยาวประมาณ
อันนี้ขอไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม ฮะ เห็นอยู่ครับผมนะครับแต่ขอมันเป็นพยานหลักฐานของทางตำรวจนะครับท่านกำลัง
แต่สิ่งที่ทนายเห็นนะ
สอบสวนอยู่
แต่สิ่งที่ทนายเห็นในที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็เพิ่งไปเห็น
มันมีอะไรที่ติดใจกับญาติหรือทางทนายบ้าง
ในส่วนของตรงนี้นะครับ เขาก็ติดใจในเหตุจูงใจด้วยครับผมว่าเกิดเหตุแบบนี้เนื่องจากอะไรยังไงครับผมเพราะก่อนหน้านี้มันมีเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ
ตัวของผู้กำกับโจ้เคยบอกไหมครับว่าโดนมาแล้วกี่ครั้งครับ
ตัวผู้กำกับบอกนะครับโดนประมาณครั้งหนึ่งอะครับผมที่บอกที่ไปให้ไปแจ้งความเนี่ยแหละครับ
แต่มองไปถึงขั้นว่าที่เกิดเหตุเนี่ยลักษณะเป็นการผูกคอเองหรือมันน่าจะมีคนทำให้เสียชีวิต
อันนี้ต้องทางพนักงานสอบสวนแล้วครับผมผู้ตรวจพิสูจน์หลักฐานแล้ว
ไม่เท่าที่ทนายเห็นในที่เกิดเหตุอ่ะ
อ๋อถ้าทนายไม่ได้เข้าไปถึงขนาดตรงนั้นนะครับผมเพราะว่าการชันสูตรเนี่ยส่วนมากก็จะมี
ภาพ
เฉพาะสี่ฝ่ายนะครับผม
เขาได้อธิบายให้ญาติฟังไหมครับว่ามันเกิดจากอะไรยังไงญาติ
ทีนี้
ตอนที่ออกมาครับเจ้าหน้าที่อธิบายให้ญาติอย่างชัดเจนไหม
อธิบายเหรอครับเพราะตอนนี้เขายังกำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะครับ
ไม่อธิบายญาติฟังชัดเจน
ใช่ครับผมเขายังรวบรวมอยู่นะ
ที่เห็นนะพี่ส่วนตัวทนายคิดว่ามันจะ
อ๋ออันนี้ไม่ขอออกความเห็นครับผมนะ
ท่านทนายครับ
กระบวนการทางคดีหลังจากนี้เราจะทำยังไงต่อไปอะคะ
เดี๋ยวมันเป็นกระบวนการ เหรอครับก็เดี๋ยวไปตามกฎหมายครับเดี๋ยวลองดูทางพนักงานสอบสวนก่อนว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมพยานหลักฐานเป็นแบบไหนแล้วค่อยมา คุยกันนะครับ
ท่านทนายครับ
ต้องมาคุยกับทางญาติอีกทีนึง
ที่มีรายงานเรื่องของรอยฟกช้ำตามตัวเนี่ยครับอันนี้ตัวทราบหรือยังครับ
อ๋อก็มีตัวของ ใบความเห็นแพทย์นะครับที่ทางญาติเขาให้มา
รอยฟกช้ำนี่
ทนายเข้าเยี่ยมครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อ่ะ
เยี่ยมญาติเยี่ยมครั้งสุดท้ายเมื่อวานนี้
เมื่อวาน
ใช่ครับผม
เป็นใค
มาครับพี่
รเยี่ยม
ทางแฟนครับผมแล้วก็เพื่อน
อดีตแฟนใช่ไหม
แฟนปัจจุบันครับ
แฟนปัจจุบันไม่ใช่คนที่เป็นลูกผู้ใหญ่
ในปัจจุบัน
ไม่ใช่
ในภาค6ใช่ไหม
ครับ
ไม่ทราบว่าระหว่างแฟนกับผู้กำกับมีปัญหาอะไรหรือว่ามาปรึกษาปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อทางถ้าจากการสอบถามนะครับเขาบอกว่าไม่มีครับเขาคุยกันเรื่องคดีแล้วก็เรื่องอนาคตนะครับผมว่าถ้าออกไปจะทำอะไรยังไงบ้าง
พี่ทนายครับ
ท่าทีเมื่อวานที่เขาคุยกันนี่เขาเครียดไหมคะ
อาการเมื่อวานเป็นไงบ้างอาการ
อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆครับผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตอบ
ญาติ
ญาติเล่า
ไม่ได้
เขาแจ้งว่ายังไงบ้าง
ให้ฟังอาการเมื่อวานเนี้ย
อาการเมื่อวานเขาก็บอกไม่ได้เครียดนะครับปกติ
ไปความเห็นแพทย์ที่บอกว่ามีรอยฟกช้ำเนี่ยสันนิษฐานว่าเกิดจากอะไรแพทย์ได้บอกไหมครับ
เอ่อ เดี๋ยวผมเอาเอกสารตัวนี้ให้ดีกว่านะครับผมเพราะ
มีการสื่อสารอะไรบ้าง
ว่าญาติ
มีการสื่อสารอะไรบ้างเมื่อวานเนี่ยที่บอกว่าไม่
อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆครับ
เครียด ที่ถามสอบถามญาตินะ
ก็มีแค่นี้แหละครับที่ญาติแจ้งมา ก็มีแค่นี้
วงจรปิดอ่ะที่พี่ทนายเห็นกล้อง
อ๋อไม่ได้เข้าไปครับขอโทษอยู่ครับผม
จากนี้ทางทนายจะดำเนินการยังไงต่อไปหรือเปล่าครับ
อ๋อก็ต้องดูที่พนักงานสอบสวนด้วยครับแล้วก็ที่พิสูจน์หลักฐานนะครับเพราะตอนนี้กำลังส่งไปที่นิติเวชธรรมศาสตร์
ตรงนี้เขาบอกระยะเวลาไหมครับว่าการสอบสวนจะเสร็จสิ้นสักกี่วัน
อ๋อยังครับยังไม่ได้บอกครับ นะครับ
ทางญาติกังวลไหมคะว่าจะได้รับความเป็นธรรมหรือไม่กรณีการสอบข้อเท็จจริงเรื่องของที่ผู้กำกับโจ้ถูกทำร้ายร่างกาย
ญาติก็มีความกังวลอยู่บ้างนะครับผม นะครับมีความกังวลอยู่บ้างแค่นั้นเขาแค่บอกว่ากังวลเฉยๆครับผม
ยังไง กังวลยังไงคะ
แต่การที่ติดมา 4 ปีแล้วเนี่ยผู้กำกับโจ้เองเนี่ย
กังวลอยู่บ้าง
มีพฤติกรรมที่จะฆ่าตัวตายบ้างไหมก่อนหน้านี้
คือพฤติกรรมนะครับตามที่ผมมารับช่วงตอนหลังนะครับก็ไม่มีนะครับผม ไม่มี ที่ผมมารับช่วงตอนหลังที่มาทำคดีให้ครับผมก็ไม่มีนะครับ
ไม่มีการพูดถึงเรื่องความเครียดกังวลอะไรเลยนะ
ก็มีแค่เครียดเรื่องคดีว่าให้ทนายรีบอะไรแบบนี้ครับผม ช่วงประมาณน่าจะประมาณปี6เดี๋ยวนะครับ666อะครับผมประมาณนี้นะครับประมาณนะ
แล้วในส่วนของคดีอ่ะผู้กำกับโจ้เนี่ยถือว่าเป็นนักโทษเด็ดขาดแล้วใช่ไหม
ตอนนี้อยู่ระหว่างอุทธรณ์ครับผมอุทธรณ์ยังไม่ลงครับ
ตัดสินว่าไงอ่ะ
แต่ศาลชั้นต้นตัดสินแล้วครับผม
เป็นอะไรฮะ
จำคุกตลอดชีวิต
ทำให้
นะครับ ครับผมแต่ว่าอยู่ระหว่างอุทธรณ์
ยังมีคดีอื่นอีกไหมฮะที่ยังไม่
ก็ยังมีครับแต่ว่าจำหน่ายคดีชั่วคราวอยู่ก็ไม่มีความกังวล
อีกกี่คดีครับที่ยังไม่ตัด
คดีเดียวครับผมปปชครับริบทรัพย์สินนะครับก็มีแค่คดีนั้นนะครับ
คดีหลักตัดสินไปแล้วแต่ชั้นต้นใช่ไหมฮะ
ครับผมนะครับยังไงก็ขอตัวนะครับผมขอแค่นี้นะครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอเบอร์พี่ได้ไหม
ครับผม
ศูนย์
อันนี้เป็นเอกสาร
หนูขอเบอร์
ที่ทางญาติจะให้อะครับ
เขายืนยันแล้ว
ทนายวีรศักดิ์ครับ
ทนาย
ขอ
ทนายหนูขอคำถาม
เบอร์ได้ไหม
ทนาย
โซเชียลนิดนึงค่ะ
ยังไม่เห็นกล้องแต่ครอบครัวเห็นกล้องครับ
อันนี้เหมือนเขาจะเรียกไปดูอยู่นะ
แสดงว่าครอบครัวเห็นครับ
แต่ว่า เห็นอยู่ครับผมนะครับ094
เฮ้ย
เดี๋ยว เอาไปก่อน
ไหนนะ
พี่วีรศักดิ์นามสกุลอะไรครับ
ทนายหนูขอคำถามนิดนึงขอคำถามโซเชียลนิดนึงค่ะเพราะว่าตอนนี้ทนายยืนยันได้ไหมคะว่าผู้กำกับโจ้เขาเสียชีวิตจริงๆเพราะว่าตอนนี้โซเชียลเขาบอกว่ามีการเปลี่ยนตัวมีการ
เหมือนมันไปแล้วก็
อ๋อ
อะไรเงี้ย
เสียชีวิตจริงๆครับเมื่อกี้คุณแม่ ก็ไปกับรถอยู่ครับผม
ยืนดิ
นะครับเสียชีวิตจริงๆครับผม
ที่ญาติติดใจนี่คือเขาไม่เชื่อว่าเป็นการผูกคอด้วยตัวเองหรอคะ
เขาบอกว่าถ้าติดใจอยู่นะครับผมแล้วก็ ครับผมคือติด
เรื่องของผู้เสียชีวิตครับ
พี่ทนายครับยืนยันว่าเสียชีวิตจริงๆใช่ไหม
อืม เสียชีวิตจริงๆครับผมนะแต่รายละเอียดของเรื่องกับเรื่องคดีอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้พนักงานสอบสวนเขาสอบสวนเสร็จก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวมาแจ้งกันอีกทีหนึ่งนะครับ
เมื่อสักครู่ที่ทนายพูดว่าอะไรรับผิดชอบหรือยอมรับเรื่องของขั้นตอนการกระบวนการสอบสวนคือหมายถึงว่าให้ใครรับอะไรอะคะ
อ๋อเขามีการคุย
หัน
ครับผม
รบกวนนิดนึงค่ะทนายเดินขยับเข้ามานิดนึง
คือยัง
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ไงนะคะ
ในเรื่องของไอ้นี่นะครับเรื่องของความผิดวินัยอะครับผมเขาก็มีการเรียกญาติไปคุยนะครับในรายละเอียดว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับผม ว่าผิดอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับผม เขาบอกไปแบบนี้
เขาจะบังคับให้ผู้กำกับโจ้รับเหรอคะ
ไม่นะครับผมไม่ได้บังคับนะครับอันนี้ต้องคุยกับทางญาติอีกทีครับเพราะว่าในส่วนตัวผมอะผมไม่ได้เข้าไปคุยตรงนั้น
ทนายมีโอกาสได้เจอกล้องได้เห็นกล้องวงจรปิด
ไม่เห็นครับ
ญาติมีโอกาสได้เห็นไหมคะ
ญาติเห็นอยู่นะครับเขาบอกเห็นไปบางช่วงๆนะครับ
ไม่ได้เห็นตอนมีการทำร้ายร่างกายตัวเองคือเห็นแค่ตอนว่า
อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ
พอญาติเห็นแล้วเขาบอกไหมคะว่าเขายังติดใจไหมหรือว่า
เขาก็ยังเขายังติดใจแล้วก็
เคลียร์แล้ว
แรงจูงใจอยู่ครับผมสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ นะ
หลังจากนี้เรื่องของศพจะดำเนินการยังไงต่อ
ก็อยู่ตอนนี้ส่งไปที่สถาบันนิติเวชนะครับที่ธรรมศาสตร์ครับหลังใหม่ครับผมกำลังตรวจสอบอยู่นะครับ
พี่ทนายค่ะนิดนึงไอ้เพื่อนผู้คุมที่มีปัญหากันตอนนี้เขาอยู่แดนไหนยังไงอะค่ะ
ขออนุญาต อ๋อตอนนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ
อ้าว แล้วผู้คุม
คือตอนนี้ไม่อยู่ไม่ทราบว่าอยู่แดนไหนนะครับผู้คุมอ่ะที่ปัจจุบันเนี้ยนะครับผม
แล้วผู้คุมที่เป็นคู่กรณีด้วยกันล่ะคะ
ปุ๊บ
นายสิทธิพรนะคะ
ก็นั่นแหละครับผมอันนี้ตอนนี้ผมไม่ทราบว่าเขาอยู่แดนไหนอะไรยังไง
แต่ก็ยังอยู่ในเรือนจำ
ก็น่าจะอยู่นะครับผมอันนี้ผมไม่ได้ติดตามนะครับ
มีข้อพิพาทกันมาที่ว่ามีการกลั่นแกล้งกันนะคะ
มีการไปแจ้งความร้องทุกข์อะครับผม
อยากให้ทางราชทัณฑ์หรือว่าทางรัฐมนตรีเขาดูแลยังไงไหมคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องกลั่นแกล้งจนเป็นปัญหาเรื้อรังอะทนาย
ก็ อันนี้เดี๋ยวให้ทางญาติมาให้ ข้อมูลดีกว่านะครับผม
พอได้คุยกับญาติเรื่องของประเด็นกล้องว่าเห็นใครเข้าออกไหมคะ พอได้คุยประเด็น
อ๋อไม่ได้คุยครับนะครับ
แต่ถึงตอนนี้ญาติเขาเชื่อว่าผู้กำกับกระทำตัวเองไหมครับ
ตอนอันนี้ผมก็ยังไม่ได้คุยกับเขานะเพราะว่าเขาก็รีบที่จะเอาผู้เสียชีวิตไปที่นิติเวชนะครับ